รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร เปิดรับสมัครพนักงานมหาวิทยาลัย ประเภทเชี่ยวชาญหรือวิชาชีพเฉพาะ สิบเอ็ด อัตรา
มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร เปิดรับสมัครบุคคลเข้าสอบคัดเลือกเป็นพนักงานมหาวิทยาลัย ตำแหน่งประเภทวิชาชีพเฉพาะ หรือเชี่ยวชาญเฉพาะ จำนวน สิบเอ็ด อัตรา ได้แก่ตำแหน่งนักวิชาการคอมพิวเตอร์ปฏิบัติการ สอง อัตรา สังกัดสำนักวิทยาบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศ คุณวุฒิปริญญาตรีด้านวิทยาการคอมพิวเตอร์ เทคโนโลยีสารสนเทศ วิศวกรรมซอฟต์แวร์ วิศวกรรมคอมพิวเตอร์ ตำแหน่งนักวิชาการศึกษาปฏิบัติการ สอง อัตรา สังกัดกองคลัง และสังกัดสำนักส่งเสริมวิชาการและงานทะเบียน คุณวุฒิปริญญาตรีทุกสาขาวิชา ตำแหน่งนักวิเคราะห์นโยบายและแผนปฏิบัติการ สอง อัตรา สังกัดกองนโยบายและแผน คุณวุฒิปริญญาตรีทุกสาขาวิชา ตำแหน่งเจ้าหน้าที่บริหารงานทั่วไป สอง อัตรา สังกัดสำนักงานอธิการบดี คุณวุฒิปริญญาตรีทุกสาขาวิชา ตำแหน่งนักวิเทศสัมพันธ์ปฏิบัติการ จำนวนหนึ่งอัตรา สังกัดกองนโยบายและแผน คุณวุฒิปริญญาตรีทุกสาขาวิชา ตำแหน่งบุคลากรปฏิบัติการ สอง อัตรา สังกัดกองบริหารงานบุคคล คุณวุฒิปริญญาตรีรัฐศาสตร์ รัฐประศาสนศาสตร์ บริหารรัฐกิจ บริหารงานบุคคล ทรัพยากรมนุษย์ บริหารธุรกิจ ผู้สนใจสามารถสมัครได้ตั้งแต่วันนี้ ถึง หก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผ่านระบบออนไลน์ ที่เว็บไซต์กองบริหารงานบุคคล เอช อาร์ เอ็ม ดอท โอ เอฟ เอฟ พี อาร์ อี ดอท อาร์ เอ็ม ยู ที พี ดอท เอ ซี ดอท ที เอช หัวข้อสมัครงาน และประกาศรายชื่อผู้เข้ารับการทดสอบความรู้ความสามารถ ในวันที่ สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ สองหกหกห้า สามเจ็ดเจ็ดเจ็ด ต่อ แปดหนึ่งห้าห้า นันทนาศรีมา สื่อสารองค์การราชมงคลพระนคร รายงาน